สองวิธีคิดในการเรียกสติกลับมาค่ะ เคยไหมคะ เราเป็นคนใจลอย เคยใจลอยแล้วก็ล่องลอยลืมนั่นลืมนี่ เขาบอกว่าไม่มีสติอยู่กับตัวใจล่องลอยไปที่อื่นค่ะ ถ้าเราเป็นแบบนั้นเราต้องมาฝึกสติของเราค่ะ ในการฝึกสติที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่ง เราระลึกถึงความตาย เหมือนพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เราจะต้องระลึกถึงความตายในทุกๆวินาที ถ้าเรารู้ว่าอีกหน่อยเราก็จะตายแล้ว หรือว่าอีกหน่อยเราจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนี่ เราจะสร้างความดีให้มากขึ้น สิ่งไหนที่เรายังไม่ทำ เราก็จะเร่งทำมากขึ้น เป็นการเรียกสติของเรากลับมาหาตัวเองว่า อันนี้เรายังไม่ได้ทำ สิ่งนี้เรายังไม่ได้ทำ ยังไม่สำเร็จ เราก็จะมีพลังงาน มีแรงใจแรงกายที่จะทำให้มันสำเร็จ เราจะเห็นเหมือนกับเวลาเราไปงานศพใช่ไหมคะ มันจะมีแต่ละคนอายุขัยแตกต่างกัน เรารู้แต่วันเกิด เราไม่รู้วันตาย ฉะนั้นนี่เราจะต้องไม่ประมาทในชีวิตนะคะ ไม่ประมาทในชีวิต ทำในสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น อย่างน้อยมันก็เป็นอนุสรณ์ อย่างน้อยเราก็จะเกิดความภูมิใจว่าชีวิตหนึ่งเราได้ทำสิ่งที่ดีให้กับโลกนี้ เหมือนกับครูถาแต่ก่อนก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้เนาะ พอมาป่วยแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนเราจะไม่มีชีวิตรอด เราก็จะฉุกคิดได้เลยว่าเราต้องทำอะไรสร้างอะไรให้มันเกิดขึ้นกับชีวิต เรานึกถึงความตาย ตอนนี้มานึกถึงความตายแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่ดีมากขึ้นค่ะ ข้อต่อมาก็คือเราจะต้องรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ดึงดูด มันมีพลังงานในตัวเองเนาะ สิ่งดีมันดึงดูดสิ่งดีมา ถ้าเราคิดไม่ดี มันก็จะทำให้ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเรา สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น เพราะมันมีพลังงานทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราคิดในเรื่องดีๆบ่อยๆ สิ่งดีๆมันก็เข้ามาหาตัวเรา แต่ถ้าเราคิดในเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ไม่ดี หรือว่าปัญหาอุปสรรคทั้งมวลเนี่ย มันก็จะเข้ามาหาตัวเราได้ง่ายๆนะคะ ฉะนั้นนี่เราจะต้องมีสติอยู่กับตัวเอง คิดในเรื่องดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพื่อส่งเสริมให้เรานั้นเจอหรือว่าพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีพลังงานค่ะ ครูถาจากเพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสาน ขอขอบคุณค่ะ